सुख करता दुःख हरता वार्ता विघ्नाची, नुरवे पुरवे प्रेम कृपा जयाची, सर्वांगी सुंदर उटी शेंदुराची, कंठी झळके माळ मुक्ता फळाची। जय देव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  जय मंगलमूर्ती, दर्शन मात्रे मन कामना पूर्ती। जय देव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 ।
ต่อจากวันศุกร์ที่ 29 ท่านพี่พรทิพย์พามาเที่ยวชั้นจาตุมหาราชอีกครั้งหนึ่ง พาไปชมที่ประชุมลักษณะกว้างๆแต่สว่างมาก มีหินงอกหินย้อยที่เป็นประกายวาวๆ ดูคล้ายอยู่ในถ้ำแต่กว้างใหญ่และสว่างจ้าเลย กราบท่านเวสสุวรรณด้วยท่านว่าอย่ามัวแต่นั่งร้องไห้ล่ะ จะอายใครเขาร้องก็ร้องลับหลังเขา แต่ไม่ร้องได้ก็ดี ท่านร้องว่าเห็นผีมันเห็นขี้แยมันไม่กลัวเรา ได้กราบท่านปู่ขุนไกรด้วยถามท่านถึงอดีต ท่านว่าแกมันติดพ่อ ลูกผู้หญิงอื่นเขาหากับข้าวกับปลาอยู่กับแม่ แต่แกพอเห็นพ่อเข้าป่าแกก็ตามถึงได้ติดนิสัยทหารมา ท่านว่าพลายงามอยู่ตรงที่16แล้ว ด้วยอานิสงส์อันมีจากการสร้างวัดที่บ้านเกิด ข้าพเจ้ามาเฝ้าท่านครูบาศรีวิชัย เห็นวิมานท่านก็หลังใหญ่เด่นเหมือนกันแต่เล็กกว่าของหลวงพ่อ ท่านว่าที่ท่านสร้างบันไดขึ้นพระธาตุดอยสุเทพนะท่านอาสามาก่อนจะลงมา ท่านบอกพวกเธอก็เหมือนกัน ตั้งจิตกันมาทุกคน แต่ละคนไม่มีบารมีสร้างสมมาแล้วทั้งนั้น ลงมารับหน้าที่ที่ต่างๆกันแต่ผลงานในบั้นปลายมารวมกันได้อย่างดี ท่านว่า พวกที่จะเลือกสร้างบารมีนี่แสดงว่าเขาสร้างของเขาไว้แล้ว รู้ว่ารู้โหที่ไหนก็ลงมาปะให้มันเป็นเสีย เพราะฉะนั้นพวกเธอจงทำหน้าที่นั้นๆของตนให้ดีที่สุด ก่อนจะกลับท่านชวนยิ้มยิ้มว่ามาอยู่ด้วยกันไหม ข้าพเจ้าไม่กล้าตอบอะไรท่าน ก็เลยลาท่านมาเฉยๆมากราบหลวงพ่อที่วิมานของท่าน ท่านว่าถ้าแกมาแกก็เข้ามาเที่ยวได้ฉันอนุญาต รู้สึกว่าท่านหมายถึงลูกๆทุกคนถ้าขึ้นมาก็ได้มาเที่ยววิมานของท่านแน่ ท่านเมตตาอยู่แล้ว มากราบหลวงพ่อเสร็จแล้วก็มาเฝ้าสมเด็จองค์ปฐม ขออนุญาตท่านฝึกทิพยจักขุกับท่านอนุรุทธ ซึ่งหลวงพ่อว่าเป็นอาจารย์ของท่านตอนที่ได้กราบท่านวันแรกท่านว่าข้าพเจ้าว่าแกดื้อหลวงพ่อ สมเด็จท่านอนุญาตท่านอนุรุทธก็ให้ดูเปลวไฟจากเทียนแต่ท่านให้ดูเป็นแบบประกายพรึก ท่านว่าจะไม่ให้ติดตาใช้อธิษฐานดูอะไรอะไรก็ได้ ท่านสอนนิดเดียวแค่นี้เองแต่เราจะทำได้หรือไม่ได้อยู่ที่เราจะกำหนดให้จิตจริง วันอังคารที่30แรม1 ค่ำ วันนี้เพลียจัด ทำสมาธิไม่ดีเลย กราบพระพุทธเจ้าแล้วตั้งใจจะไปเที่ยวปรากฏว่านั่งหลับในที่นี่ เลยมาลาหลวงพ่อแล้วก็รีบนอนตอน 3 ทุ่มครึ่ง นึกว่าเรานี่แย่มากแต่ก็ตั้งใจว่าจะมาทำในตอนเช้าวันรุ่งขึ้นแทน ตอนกลางคืนก็เลยฝันเห็นหลวงพ่อว่าได้กราบไปที่เท้าท่าน ตื่นขึ้นมา กำลังใจมีมาเป็นกองจึงเริ่มทำสมาธิ กราบสมเด็จองค์ปฐมแล้วขออนุญาตท่านลงมาเที่ยวท่านเตือนว่า อย่าไปเล่นๆละไปให้ได้ประโยชน์นะ มาหาท่านแม่ท่านรอรับอยู่แล้วท่านว่าอย่ากังวลใจ ลูกไม่ได้ทำผิดอะไรทุกครั้งที่มาหาท่านแม่นี้ท่านจะต้องพามากราบท่านแม่ศรีทุกครั้ง คือท่านจะเดินพามาด้วยทุกครั้ง คือท่านเคารพเกรงกลัวแม่ท่านแม่ศรีอยู่เหมือนกัน ท่านแม่ศรีเรียกพี่พรทิพย์บอกว่าให้พาน้องไป จุดแรกที่ไปคือชั้นจาตุมหาราช กราบท่านเวสสุวรรณ ขอท่านดูบริเวณรอบๆสว่างไสวมาก เทพแต่ละองค์ทั้งงามทั้งสง่า ชั้นนี้เห็นเทพบุตรมากกว่าเทพธิดา เป็นวิมานขององค์หนึ่งสุขสว่างมาก กายท่านก็สวยถามพระนามท่านท่านคือท่านท้าววิรุฬปักษ์ ใจตอนนั้นนึกถามท่านถึงว่า เวลาจะปักเทียนในขัน เมื่อวานและก็วันนี้ด้วยทำไมเทียนที่หยดทุกหยดจึงมีเปลวไฟตามลงไป ในขันด้วยท่านว่าท่านมาล้อเล่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่เราโง่ไปไม่ถึงท่าน ท่านว่าท่านเป็นพ่อมาหลายแสนชาติที่แล้ว ที่พรทิพย์พามาที่ บรรดุกัมพลศิลาอาสน์ กำลังดูทิวทัศน์รอบๆว่าเหมือนแสงสะท้อนของทอง ก็เห็นท่านปู่พระอินทร์ประทับอยู่บนนั้น นึกว่า โอ้เรายังไม่ได้มากราบท่านก่อนท่านก็เลยให้เห็นซะเลย ข้าพเจ้าขอขมาท่าน ท่านไม่โกรธอะไรยิ้มนิดๆจึงกราบเรียนถามท่านว่า ท่านที่เห็นอยู่ใกล้ๆองค์ท่านปู่นั้นคงจะมีตาทิพย์ด้วยในสมัยเป็นมนุษย์ใช่ไหม ท่านปู่ว่า ใช่เขาสร้างของเขามามาก จากท่านพิฆเนศวรท่านสวยไม่มีงวงอย่างช้างอย่างที่เห็นในเมืองมนุษย์ ท่านว่าลูกท่านจะดื้อมากไปจนอายุ5 ขวบไปแล้ว หลังจากนั้นจะเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายและหันมาทางธรรม ท่านหมายถึงลูกชายลูกของข้าพเจ้า องค์ต่อมาที่ไปกราบก็คือหลวงปู่สุข กราบเรียนถามท่านว่าที่ท่านให้ทำให้กระดูกกับลูกหลานนั้น มีความหมายว่าอย่างไรเพราะข้าพเจ้าไม่รู้เรื่องและก็ไม่ได้รับกับเขาด้วย ท่านว่าให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจว่าได้สร้างความดีมามากแล้วท่านเทศท่านก็มาโมทนากัน และก็เป็นกำลังใจในการปฏิบัติต่อไปด้วย ข้าพเจ้าขึ้นมากราบหลวงพ่อ หลวงพ่อเตือนว่าจะต้องใช้ความเพียรให้มากๆอย่าท้อ ตอนนี้ฝึกให้คล่องก่อนพยายามอย่าให้ขาด แล้วข้าพเจ้าก็มากราบหลวงปู่ปาน พอรู้สึกอิ่มใจแล้วก็ขึ้นมากราบพระพุทธเจ้าทีปังกรและพระพุทธกัสสป คือมากราบนี่มาลาท่านเฉยๆเพราะหลวงพ่อเคยสั่งไว้ว่า พระพุทธเจ้านี่อย่าไปกวนท่านมาก วันนี้ใช้เวลาทำสมาธิ50 นาทีเท่านั้น คือ ตั้งใจไว้ว่าต่อไปจะพยายามทำให้ถึงชั่วโมงหนึ่ง พฤหัสบดีที่ 1 แรม 3 ค่ำกราบสมเด็จองค์ปฐมแล้วมากราบพระพุทธกัสสปท่านโปรดสงเคราะห์อยู่สักครู่ รู้สึกเหมือนได้ใกล้ชิดท่าน แล้วก็มาหาท่านปู่พระอินทร์ ท่านว่า ท่านย่าเขาไม่ดุแกกลัวไปเอง ไปสิไปหาเขา พอจะไปก็เห็นเท้าใครไม่ทราบใหญ่ขนาดครึ่งตัวเราสีคล้ำเงยหน้าขึ้นมองเห็นว่าท่านคือท่านเวท คิดในใจว่าสงสัยจะมีเรื่องอะไรขึ้นแล้วท่านถึงได้เห็นแบบนี้ ก็ได้ยินท่านว่า ฉันจะมาบอกแกเรื่องรักษาคน ก่อนว่าคาถาแกนึกถึงฉันปั๊บเดียวก็ร่ายคาถาเลยแต่แกไม่น้อมนึกเต็มที่เลยอันนี้ต้องแก้ใหม่ ต้องนึกให้เห็นก่อน นึกมันต้องน้อมนึกสิว่าไม่ใช่สักแต่เรียกชื่อเข้าใจไหมท่านว่าข้าพเจ้าอย่างนี้ คือคล้ายๆกับว่า ได้เห็นท่านแล้วทำไมไม่นึกให้เห็นก่อนถึงจะรักษา นี่เป็นการเตือนเฉพาะตัวข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าคิดอย่างนั้น พี่แดงเพ็ญศรีฝากกล่าวถาม ถึงการปฏิบัติด้วย ข้าพเจ้าถามหลวงปู่ปานท่าน ท่านบอกว่าให้มาบอกเขาว่าที่ทำถูกแล้ว แต่ว่าวิปัสสนาญาณจะเป็นผลสมาธิก็ทรงตัวได้ดีด้วย หลวงปู่ว่าที่ฝึกมโนมยิทธิกันก็เพื่อ มีผลสองอย่างทั้ง ผู้ที่ได้ไปเห็นก็ถือว่าเป็นกำไร ส่วนผู้ที่ยังไม่เห็นก็ถือว่าทำให้สมาธิทรงตัวด้วย พี่ๆที่ฝากกราบถามวิมานท่านปู่พระอินทร์ว่า ไปบอกเขาว่าไม่ต้องมานั่งถามกันทุกรายฝึกไปให้เห็นกันเอง ถ้าไม่ได้มาเห็นเองก็รู้ด้วยว่า คนที่ตั้งใจปฏิบัติตามหลวงพ่อนั้น จิตเขาเหล่านั้นทรงความดีไว้ 85% แล้ว ส่วนใครจะสร้างสมให้เต็มจะช้าหรือเร็วต่อไปนี้ก็สุดแล้วแต่ปัญญาและวิริยะของตน พี่น้อย ฝากถามถึง ที่ ตอนจะตายนั่น น้อยไม่ทราบว่า เขาจะไปสู่สุคติหรือทุคติ พอนึกถามก็เห็นมายืนยิ้มตัวใหญ่ และเป็นเทวดาคอยรักษาวิมานของท่านปู่พระอินทร์อยู่ด้วย เธอบอกว่า จิตทรงอารมณ์เมตตาอยู่ตอนในขณะที่มีชีวิต และตอนที่จะตายก็รู้ตัวไม่ใช่ไม่รู้เพราะรู้ว่ามันจะหลุดมือมันทานไม่ไหวจริงๆตอนนั้นจิตไปนึกถึงหลวงพ่อองค์แรกที่ได้อยู่วัดกับท่านมา อันนี้ก็ถือเป็น จิตน้อมไปสู่ส่วนกุศลเป็นสังฆานุสติได้ ทำให้ได้มาสู่สุคติในแดนสวรรค์นี้ วันศุกร์ที่สอง หลวงพ่ออนุญาตให้ฝึกมโนมยิทธิกันที่บ้านท่านเจ้ากรม ทั้งๆที่วันรุ่งขึ้นหลวงพ่อต้องเดินทางไปฮ่องกง ก่อนฝึกหลวงพ่อเตือนข้าพเจ้าว่า อย่าเป็นขี้ข้าชาวบ้าน เราปฏิบัติเพื่อวิปัสสนาญาณและอย่าถามซ้อแซ่ ก่อนถามต้องทูลถามพระพุทธเจ้าก่อน ท่านว่าอย่างไรก็ต้องพูดตามนั้นอย่าเปลี่ยนคำพูดและระวังอุปทานกิน หลวงพ่อบอกว่าเรื่องเกรงใจชาวบ้านนะอย่าไปเกรงใจเห็นท่าไม่ดีไล่ตกไปเลย คิดว่าเราปฏิบัติเพื่อหนทางสุดท้ายเงินทองสักหมื่นสักแสนยังไงก็ซื้อพระนิพพานไม่ได้ หลวงพ่อว่าอย่าไปยุ่งกับเรื่องของพวกพราหมณ์ที่ว่าพระนารายณ์มีสี่กร พระพิฆเนศมีเป็นช้าง พระเจ้าก็มานึกถึงท่านพระพิฆเนศที่ได้ไปกราบท่านก็ไม่เห็นท่านมีเป็นช้างเป็นอันรอดตัวไป วันนี้หลวงพ่อให้พี่ศิริดาฝึกนะมะพะทะด้วย หลวงพ่อสั่งข้าพเจ้าว่าพยายามขึ้นไปบนพระนิพพานให้มาก ถามท่านทำความดีอะไรถึงมีวิมานสวยอย่างนั้น วันนี้ข้าพเจ้าขึ้นไปกราบพระที่ พระจุฬามณีแล้วก็ลงมาหาท่านแม่และท่านปู่พระอินทร์แล้วก็ขึ้นมาบนพระนิพพานเลย มากราบท่านหญิงวิภาวดีท่านว่าเห็นความสุขในแดนนี้ไหม ข้าพเจ้านั่งร้องไห้กอดขาท่านเหมือนท่านเป็นแม่ ท่านสอนให้ตัดร่างกาย ท่านหญิงสวยงามและสงบเสงี่ยมกิริยาท่าทางท่านดูเป็นหญิงเต็มองค์ไม่เหมือนขณะท่านยังไม่สิ้น ซึ่งคล้ายชายหน่อยๆวิมานของคุณยายผมขาวความจริงคุณยายไม่ชื่ออะไร ข้าพเจ้าเรียกติดปากว่าคุณยายผมขาว เพราะว่า นอกจากหน้าจะขาวแล้วผมก็ขาวด้วยคุณยายมีท่าทาง ที่แปลกๆสะอาดตาข้าพเจ้าเห็นครั้งแรกก็สะดุด มาทราบทีหลังว่าคุณยายนี้ ได้ทิพจักขุด้วย เห็นวิมานคุณยายเข้าไปกราบคุณยายเป็นคุณยายเป็นสาวพริ้ง คุณยายบอกว่าเคยชวนให้มานานแล้วจำได้ไหม เห็นว่ามีนิสัยพอจะมาได้ท่านก็คุณยายสอนให้ตัดร่างกายอีกเหมือนกัน องค์ต่อมาคือท่านแม่ของพี่สมพร มองเห็นวิมานของท่านอยู่แถวเดียวกับหลวงพ่อแต่ลึกเข้าไปอีก ท่านสอนเรื่องตัดร่างกายเหมือนกัน เป็นที่สังเกตว่าแต่ละองค์ที่ไปกราบท่านท่านสอนแต่เรื่องตัดขันธ์ห้าตัวเดียว การสอนของท่านมีเวลาต่างๆกันไปแต่ข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งทุกๆองค์ที่ท่านสอน ทุกวิมานที่เข้าไปก็เข้าไปสวมกราบทุกหลังไม่รู้ว่าน้ำตาไปเปียกพื้นท่านบ้างหรือเปล่า คือมันบรรยายไม่ถูกว่าตื้นตันแค่ไหนรู้แต่ว่า คำพูดของนาท่านนี่มันซึมเข้าไปในจิตใจไม่เหมือนอย่างที่เราเคยได้ยินปกติ ใจมันเหมือนจะตัดให้ได้ที่ตอนนั้นเลยไม่เห็นว่าร่างกายนั้นเป็นของเรา แม้ว่ามองแล้วว่าเห็นว่ามันสวยกว่ากายเดิมก็ตาม ทั้งรู้สึก ซาบซึ้งในพระเมตตาบารมีของหลวงพ่อ คิดว่าเพราะว่าท่าน ทำให้ข้าพเจ้าได้มาเห็นพระนิพพานได้มาพูดถามกับพระอริยเจ้าเหล่านี้ได้ ยิ่งนึกก็ยิ่งร้องไห้รู้สึกว่าน้ำมูกจะไหล จะเช็ดก็กลัวสมาธิเคลื่อนเลยค่อยๆขยับมือดูแต่ว่าภาพก็ยังสุกสว่างเหมือนเดิม วันนี้ก็เลยกลายเป็นดาราเจ้าน้ำตาบนแดนพระนิพพาน สุดท้ายมากราบหลวงพ่อที่วิมานท่าน บอกท่านว่าหนูอยากมาอยู่ที่นี่เร็วๆหนูไม่ห่วงร่างกายแล้ว ตอนนั้นมันตัดได้จริงๆหลวงพ่อท่านพูดให้กำลังใจอะไรบางอย่างและชี้ให้ไปเข้าที่บ้านของตัวเอง เหมือนเป็นการให้ไปพักอยู่ฝากขวัญให้หายโศก ข้าพเจ้าเข้าไปมันเย็นสบายและเป็นสุขอย่างนี้เอง ไม่เคยได้รับความรู้สึกนี้มาก่อนเลย เห็นเตียงนอนตั้งอยู่นึกอยากขึ้นไปนอน ตั้งท่าจะขึ้นไปพอก้นหย่อนถึงเตียงก็เหมือนลื่นไถลลงมานั่งอยู่ที่พื้นแต่ไม่เจ็บ ลงมานั่งขัดอย่างเดียว เลยนึกว่านี่ถ้าจะยังไม่ถึงเวลาที่จะมานอนเล่นบนนี้ ก็ไม่รู้สึกเสียใจอะไร มองไปข้างนอกรอบๆที่นอนของเราทุกอย่างเงียบสงบเย็นสบายใจอะไรอย่างนี้ ดูสว่างไสวเหมือนเวลามีงานมหกรรมแต่ไม่มีเสียงอะไรเจี๊ยวจ้าวเลย ถ้าเขียนเปรียบก็อยากจะพูดว่า แดนพระนิพพานนี่มีความรู้สึกว่าสุขสงบแล้วก็ยังสว่างสดใสอีกด้วย ก่อนลามากราบพระพุทธกัสสปและพระสมเด็จองค์ปัจจุบันวันนี้เห็นองค์ท่านงดงามสดใส รัศมีกายสุขสว่างมาก อาจเพราะขณะนั้นจิตเราดีหน่อยเพราะก่อนทำสมาธิถูกหลวงพ่อเตือนหลายอย่าง ทำให้ความ เกิดความเจียมตนเจียมใจว่ายังทำไม่ได้คล่องเท่าไหร่นักไม่เคยคิดว่าเราทำได้ดีอยู่แล้ว กราบขอคำเตือนคำสอนของสมเด็จองค์ปัจจุบัน ท่านเตือนมาเฉพาะว่า ทนงตนลืมตนจะป่นปี้ ออกจากสมาธิลุกไปหากระดาษเช็ดหน้าเช็ดตาเสียงหลวงพ่อเรียกว่า ไปไหน เขาไปไหน ท่านว่าวันนี้ร้องไห้หนัก ท่านว่า วันนี้ท่านคุยกับพระพุทธกัสสปจะไปที่บ้านท่านท่านว่าพูดที่บ้านหลวงพ่อนั่นแหละ หลวงพ่อบอกว่าเห็นรัชนีมันเดินว่างว่างว่างอยู่บนนั้น หลวงพ่อถามว่าแกอายุเท่าไหร่ตอบท่านว่า25หลวงพ่อบอกว่าแกจะตาย42แต่อาจจะขออยู่เพื่อโลกต่อไปได้ แต่ตอนนั้นพอหลวงพ่อถามว่าห่วงโลกไหมตอบท่านไปเลยว่าไม่ห่วงเจ้าค่ะ ท่านถามว่าอยากตายเมื่อไร ตอบท่านว่าอีกปีเดียวก็พอเจ้าค่ะท่านว่าฉันถามพระพุทธกัสสปท่านว่า ให้มันอยู่อีกปีเดียวไม่ได้นะสมเด็จท่านว่าไม่ได้หรอกลูกมันยังเล็ก หลวงพ่อบอกว่าที่บอกมันเนี่ยพระพุทธกัสสปท่านบอกนะไม่ใช่ฉัน อยู่ช่วยโลกไปก่อนนะแต่จะปรึกษาท่านดูว่า จะปรึกษาดูอีกทีว่าจะต่อคืน42ได้ไหม หลวงพ่อว่าอารมณ์มันเข้ามา 40% แล้ว50ไม่ได้ถ้า50มันต้องหย่าผัว หลวงพ่อท่านว่าอย่างนั้น ใจเราตอนนั้นก็คิดว่าความจริงก็เหมือนหย่าหรือความจริงอยากจะหย่าอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เขาก็เข้าใจเราดีไม่ได้โกรธกัน คือคิดเข้าข้างตัวเองมากไปที่ไม่อยากอยู่นานๆ แต่คิดว่าต่อไปถ้าเราได้รับหน้าที่ที่ได้ช่วยโลกมากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ตอนนั้นอารมณ์ที่อยากไปเร็วอาจไม่มีก็ได้เพราะแต่ก่อนนี้เวลาหลวงพ่อสอนว่าการใดก็ตามเราทำเพื่อพระนิพพานทั้งสิ้น ใจหนึ่งก็คิดว่าพระนิพพานน่ะเราขอไปแน่ แต่ก่อนลาโลกไปสู่แดนอันเป็นสุขอย่างยิ่งนั้น เราจะขออยู่ช่วยญาติพี่น้องเพื่อนร่วมโลกทั้งหลาย ให้อย่างน้อยไม่ตกนรกเป็นอันใช้ได้จะช่วยได้มากน้อยอย่างไรก็ตามจะขอช่วยก่อนจะไปคิดว่าอย่างนั้นตั้งนานแล้ว เพราะว่าเราเองกลัวนรกมาก คือคงจะตกมาบ่อยหลายชาติจนเป็นสันดานกลัวติดอยู่ทุกวันนี้ แล้วก็มีความรู้สึกสงสารถ้าเห็นใครที่จะต้องลงไปเสวยทุกข์ในนั้น เพราะรู้ว่าคำสอนของหลวงพ่อท่านทุกอย่าง อย่างน้อยถ้าให้เขาได้มีโอกาสได้ฟังบ้าง ไม่มากนักก็ยังดี คือจะได้เกิดความคิดความอ่านที่ เป็นไปในทางที่ดีขึ้น คือรู้สึกมานานแล้วว่าข้าพเจ้าเองจะสนองพระคุณท่านด้วยวิธีไหนก็ตามก็ไม่สูงสุดเท่า วิธีที่พวกเราจะช่วยกันจรรโลงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเวลาที่หลวงพ่อกระทำไว้ให้ดีที่สุด หลวงพ่อท่านมีพร้อมท่านทั้งขู่ทั้งปลอบทั้งผ่อนทั้งสาว คุณยายผมขาวเคยบอกข้าพเจ้าว่าปลายเข็มที่ว่าแหลมนั่นแล้วน่ะ หลวงพ่อท่านแหลมยิ่งกว่าเข็มอีกนะ วันนี้ตอนก่อน หลวงพ่อจะขึ้นข้างบนท่านหันมาถามข้าพเจ้าว่า รัชนีใครอยู่ข้างหลังฉันว่า ข้าพเจ้าอึกอึกอักอัก ท่านว่ายังไม่คล่องแต่แค่นี้ก็ดีมากแล้ว เห็นไหมว่าฟังดูแล้วคำพูดท่านมีครบ ฟังแล้วก็รู้ตัวว่าเรายังดีไม่พอต้องหมั่นฝึกให้ดีกว่านี้แต่ก็ไม่เสียกำลังใจไปเสียหมด ตอนท้ายท่านยังบอกว่า ถ้ายังไม่แน่ใจไม่ต้องพูดนะถูกแล้ว แต่พี่ๆจำเวลาท่านเคี้ยวหมากถี่ๆอย่างนี้ว่าเป็นสมเด็จองค์ปฐม วันนี้เลยขอสรุปว่า ตาเนื้ออาจใช้ได้ดีกว่าตาทิพย์ถ้าไม่ทิพย์ให้ถึงขั้นจริงๆ วันเสาร์ที่3แรม5 ค่ำ พวกเราตื่นกันแต่เช้ามาคุยกับคุณวินเปี่ยมเจริญ ท่านผู้นี้เราก็บอกไม่ถูกว่าเก่งมากแค่ไหนแต่ทุกคำพูดกินใจเราหมดเป็นประโยชน์กับพวกเราทั้งสิ้น พี่ๆที่ฟังต่างสรุปเป็นคำเดียวกันว่าท่านพูดเก่งมาก พูดได้สาระประโยชน์ ท่านว่าอีกไม่นานพวกเราจะได้ช่วยโลกกันตามแต่ละหน้าที่ เราไปส่งหลวงพ่อกันที่สนามบินดอนเมือง ท่านขึ้นเครื่องบินเวลา 9:20 น.แต่เครื่องบินทะยานขึ้นเวลา 9:40 น.พวกเรากลับมาพบกันที่บ้านท่านเจ้ากรมอีกพี่น้อยจะขอหลวงปู่ต่อยันเกราะเพชร ขณะที่พี่แดงกำลังทำสมาธิข้าพเจ้าก็เห็นหลวงพ่อ สักครู่หันไปอีกครั้งรู้สึกท่านคล้ำขึ้นสูงใหญ่มากจีวรท่านเป็นสีกลับ เหมือนไม่ใช่หลวงพ่อ เห็นท่านชี้ไม้เป็นไม้เท้าหรืออะไรอย่างนี้คล้ายๆไม้เท้า มาที่พวกเราท่านนับมาตั้งแต่คุณป้าประดับมือท่านว่า ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ท่านชี้ไปพร้อมกับนับไปทีละคน ไม่ทราบทำไมตอนนั้นข้าพเจ้าหันไปถามกราบถามท่านว่ากี่คนเจ้าคะ เสียงท่านว่า18ความอยากรู้ทำให้ข้าพเจ้าลืมตามมันนับ ระหว่างหันไปนับโดยยังไม่บอกใครพี่จิตรดาก็ลุกไปข้างนอกข้าพเจ้านับได้18คนพอดี ไม่ได้นับพี่แดงซึ่งท่านไม่ได้ชี้ และพี่จิตรดาที่ลุกออกไป แต่ข้าพเจ้าไม่เข้าใจความหมาย พอลืมตาพี่แดงถามว่าใครมารู้สึกหนักหัวไปหมด ข้าพเจ้าจะพูดทันทีมันยังพูดไม่ออกรอจนสักครู่นั่งลำดับเรื่องจึงบอกได้ มันตื้อๆงงๆยังไงก็ไม่รู้ อาจเพราะข้าพเจ้ายังไม่คล่องในการใช้ก็เป็นได้ สักครู่พี่แดงก็ถามอีกว่ารัชนีดูซิท่านแม่ย่าใหญ่มาหรือเปล่า พี่แดงรับสัมผัสได้ไวมากข้าพเจ้าก็นั่งอยู่ตอบไปว่า ไม่ใช่แต่ท่านแม่ย่าใหญ่หรอกที่มาข้าพเจ้าหมายถึงท่าน แม่สูใหญ่ เห็นท่านประทับอยู่ทางซ้ายพี่แดง ข้าพเจ้าก้มกราบท่านวันนี้เห็นท่านทรงชุดเต็มพระองค์สว่างไสวเลยระยับไปหมด สักครู่ท่านก็ผ่านทางพี่แดงออกมาเป็นคำพูด แรกเลยท่านตรัสว่า ท่านแม่สมพรเขาฝากมาให้บอกด้วยว่า ให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆอย่ากังวลใจ แล้วท่านย่าก็เตือนพี่จิตรดาถึงเรื่อง ทุกข์จนมากท่านบอกว่าอย่าไปจนที่ไหนมากนะ ไม่เข้าใจอะไรให้มาหาพระที่พระจุฬามณีถามพระท่าน ก่อนกลับท่านย่าบอกว่า ลูกหลานทั้งหลายที่ไม่ทักไม่เรียกอย่าน้อยใจย่ารักทุกคน แต่คนที่เรียก ที่ทักเพราะย่าเคยเลี้ยงดูอุ้มชูมา ย่าจะให้พรแต่ต้องขึ้นไปขอเองถ้าขึ้นไปไม่ได้ย่าจะมาให้เห็นเองแต่ได้ข้อเดียวถ้าขึ้นไปเองขอได้3ข้อ ท่านย่าให้กำลังใจว่ามันปฏิบัติไปไม่นานจะได้ วันนี้หลวงปู่ปานท่านก็สอนพวกเราว่า เจ้าจงใคร่ครวญธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ถ่องแท้ ตัดนิวรณ์ห้าเพื่ออย่าไปสงสัย พิจารณาให้แจ่มแจ้งเพื่อผลแห่งการพิจารณาข้อต่อไปจะได้ลุล่วงไปโดยตัวดี วันอาทิตย์ที่ 4 แรม 6 ค่ำ กราบองค์สมเด็จองค์ปฐมก่อนตามที่หลวงพ่อสั่งไว้แล้วลงมาหาท่านแม่ พูดคุยกับท่านสักครู่ก็มากราบท่านแม่ศรี ท่านกำลังประชุมกันมีนางฟ้านั่งเต็มไปหมด ขอท่านจงกราบท่านย่า ท่านเรียกพี่พรทิพย์ข้าพเจ้าไหว้ท่าน ท่านยื่นมือทั้งสองมากุมมือข้าพเจ้าไว้เป็นการรับไหว้ ท่านพามากราบท่านย่าท่านประทับอยู่เหนือขึ้นไปพอกราบท่านแล้วก็ขอพร3 ข้อจากท่านเลย ท่านว่าจะขออะไรล่ะทูลท่านว่าแล้วแต่ท่านจะโปรดเจ้าค่ะท่านยิ้มแล้วว่า เอาละย่าจะให้3 ข้อคือ 1ให้งามทั้งกายวาจาและจิต 2ให้มีความกตัญญูเป็นเลิศตอนนั้นรู้ว่าท่านหมายถึงว่าถ้าข้าพเจ้าที่จะตอบสนองพระคุณใครจะทำได้เต็มที่สมดังที่ตั้งใจไว้ และข้อสุดท้ายท่านให้ ท่านบอกว่า จะใช้ได้ทันทีในยามที่จำเป็นจริงๆแต่อย่าใช้พร่ำเพรื่อจะเสื่อมทันที อันนี้รู้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฟ้าดินไม่ใช่เรื่องกระจุกกระจิก ข้าพเจ้าน้อมรับและรับคำกราบที่เท้าท่าน จากนั้นท่านพี่พามาที่เทวสถาน รู้สึกเหมือนอยู่ก้ำกึ่งระหว่างเทพและพรหมข้าพเจ้าอาจจะเข้าใจผิดไปก็ได้อันนี้เพราะเรื่องชั้นสวรรค์นี่ไม่ค่อยจะเรื่องกับเขาหรอก บนนั้นเป็นที่โล่งสุขสว่างเห็นท่านปู่พระอินทร์ประทับอยู่ในที่แห่งหนึ่งโดยมิดชิด แต่ไม่ใช่บนเทวสภา ที่ประทับท่านตอนนั้นดูคล้ายวอแต่ประดับประดาไปด้วยเพชรระยับแพรวพราย ท่านก้าวออกมาวันนี้เห็นท่านสดใสและรัศมีกายสุขสว่าง ท่านสอนอะไรอยู่นิดหน่อยชักลืมรู้แต่ว่าเป็นการให้กำลังใจ จะขอบันทึกต่อเพราะว่า ตอนที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นตอนที่กราบหลวงปู่ปาน แล้วก็ท่านสอนอะไรไว้บางอย่าง